อ่า คำถามนี้แล้วกันนะครับ เขาถามว่า ฝากถามให้หน่อย อาจารย์ประภาสได้ ให้หน่อยได้ไหมครับว่า ราคา Warrant ปกติจะผันผวนขึ้นลงตามราคาหุ้นแม่ใช่ไหมครับ เช่นถ้าหุ้นแม่ขึ้น
อืม
Warrant ก็จะขึ้นด้วย แต่อาจจะขึ้นในเปอร์เซ็นต์ที่มากกว่า
ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าหุ้นแม่ลง Warrant ก็ลงในอัตราที่มากกว่า
ใช่ครับ
แล้วมีไหมครับที่หุ้นแม่ขึ้นแต่ Warrant ปรับตัวลง ถ้ามีส่วนใหญ่เพราะเหตุผลอะไรครับ
โอ้มีอยู่แล้วครับ โอ้ <coughs> คือเอาตรงๆไม่มีเหตุผลอยู่แล้วครับ อ๋อๆอาจจะมีบ้างอาจจะมีบ้างนะครับ <coughs> คือต้องยอมรับก่อนว่าบางทีเนี่ย warrant เนี่ยมันเป็นสนามของนักเก็งกำไร
อืม
ของนักเก็งกำไร คือทางทฤษฎีเนี่ยหุ้น warrant เนี่ยเราเรียกกันสั้นๆว่าลูกแล้วกันนะ หุ้นลูกเนี่ยมันต้องวิ่งตามหุ้นแม่นะครับโดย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 ทฤษฎีนะครับ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยมันก็มีสิ่งที่มันฉีกทฤษฎีไปอยู่แล้วอะครับ เยอะแยะเลยนั้นก็เกิดขึ้นได้เสมอนะครับ เรื่องผิดปกติ โดยมากเนี่ยก็โดยมากนะ ไม่มีเหตุผล เป็นเรื่องของ sentiment เรื่องของการเก็งกำไรเนี่ยโดยมากนะประเด็นแรกนะครับ แต่ว่ามีเหตุการณ์บางเหตุการณ์เหมือนกันครับ มันมีเหตุการณ์แบบนี้เบิร์ต <coughs> ถ้าแบบเนี้ย warrant ลงได้ อันเนี้ยเป็น
อืม
fundamental ละ คืออย่างนี้ สมมติตอนที่บริษัทเนี่ยแจก warrant เนี่ย แล้วบอกว่ามันจะมีราคาตัวหนึ่งเบิร์ตเขาเรียกว่า exercise price exercise price อ่า
อะฮะ
คือเป็นราคาเป็นราคาที่ออกกำลังกาย เดี๋ยวไม่ใช่ <coughs> เป็นเป็นราคาที่ <coughs> แปลงนะเป็นราคาแปลงสิทธิ์จาก warrant ไปเป็นหุ้นแม่ อ่าเขาเรียกว่า exercise price นะครับ เช่น สมมุติว่าตอนนี้นะ สมมติหุ้นพี่มีราคา สิบ บาทนะแจก warrant มาแล้วบอกว่าเนี่ยราคาแปลงสิทธิ์นะ ยี่สิบ บาท แต่ระยะเวลาการแปลงสิทธิ์เนี่ยสามปีนะแปลว่าอะไร แปลว่าบริษัทเนี่ยมั่นใจแหละเบิร์ตว่าในสามปีนะ เดี๋ยวราคาหุ้นแม่ต้องเกิน ยี่สิบ บาทแน่นอนเลยนึกออกปะแต่ปรากฏว่า
อืม
<coughs> เวลาผ่านไปสามปีแล้ว หุ้นแม่ยัง สิบห้า บาทอยู่เลย
ครับ
หุ้นแม่ยัง สิบห้า บาทอยู่เลย แต่ราคาแปลงสิทธิ์คือ ยี่สิบ บาทนะ
อืม
คำถาม warrant คนกี่บาทครับ คนถือ warrant จะแปลงเป็นหุ้นแม่ต้องจ่ายเงิน ยี่สิบ บาท แต่ตอนนี้หุ้นแม่ สิบห้า บาท เบิร์ตจะแปลงไหมครับ
อืม
<laughs> ไม่ควรแปลงจริงไหม <coughs> นะ อย่างเงี้ย ก็อาจจะทำให้ตัวราคา warrant เนี่ยมันลดลงสวนทางกับหุ้นแม่ก็ได้ เพราะหุ้นแม่อาจจะขึ้นจาก สิบห้า บาทเป็น สิบหก บาท โอ้บวกตั้งเยอะ แต่หุ้นลูกจะหมดอายุแล้วเบิร์ตจะหมดอายุอยู่แล้ว วันวันนี้วันพรุ่งแล้ว แต่ต้องบวกต้องใช้ค่าสิทธิ์ ยี่สิบ บาทนะ อ้าว มันมันไม่พอไง สิบหก บาทก็ไม่พอไง ก็ราคาหุ้นลูกอาจจะลงได้นึกออกไหมฮะ
อืม
แต่มีเหตุการณ์ประหลาดประหลาดเยอะเบิร์ตในตลาดหุ้นมีเรื่องประหลาดเสมอ มีเคสหนึ่งด้วย อันนี้เจอบ่อย ย้ำเจอบ่อย เจอแทบทุกตัว วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ warrant น่ะ จะอยู่อ่ะ
เออ
วันสุดท้าย <coughs> วันสุดท้าย ถ้าหลุดจากวันนี้ไปแล้วเนี่ย ต้องใช้สิทธิ์เพิ่มทุนเท่านั้น หรือไม่ก็โยนทิ้งเป็นศูนย์ไปเลย
อืม
เรียกวันสุดท้าย
อืม
แล้วปรากฏว่าเขาเรียกว่า out of the money <coughs> คือ warrant สมมตินะ สิบ สตางค์ สมมตินะครับ สิบสตางค์
ครับ
ต้องบวก exercise price อ่ะอีก ห้า บาท เป็น ห้าบาทสิบ จริงป่ะ ต้นทุนอ่ะ อ่ะห้าบาทสิบตังค์
อืม
แต่หุ้นแม่อยู่ สี่ บาท คำถาม เบิร์ตจะซื้อ warrant ไหม วันนี้วันสุดท้ายแล้ว เบิร์ตจะซื้อไหม
เออ ไม่
เออ เบิร์ตมีเหตุผลนะ แต่เชื่อไหม warrant ทุกตัวมีคนซื้อตอนวันปิดเสมอ
<chuckles>
จริง และที่สำคัญกว่านั้น ซื้อตอน เอ ที ซี เลย คือแบบ at the close คือแบบตอนตลาดปิดอ่ะ มันแปลว่าเขาขายคนอื่นต่อไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม เออ
และหุ้นบางตัวเนี่ย warrant นะ เอ ที ซี นะ มูลค่า สิบ ล้านบาท เบิร์ด
อืม <chuckles>
สิบ ล้านบาท What
เออ
ทุกวันนี้พี่ยังหาคำตอบไม่ได้
<chuckles>
ว่าซื้อทำไม
<chuckles>
เพราะมันคือการเอาเงินสิบล้านโยนทิ้งเลยนะครับ เข้าใจใช่ปะ
เออ ทำไมวะ
เพราะค่าแปลงคือห้าบาท แต่หุ้นแม่คือสี่บาท เออ มัน มันไม่ ไม่มีเหตุผลที่จะซื้อ warrant ไปเพื่อเอาเงินอีกห้าบาทมาซื้ออ่ะ ก็ไปซื้อหุ้นแม่ยังถูกกว่า เอาเงินมา มันเท่ากับมันคือการโยนเงินสิบล้านบาททิ้งจริงๆเลยอ่ะ ทิ้งเลยอ่ะ ทิ้งอ่ะ ทิ้งอ่ะ
อืม
เออ เกิดขึ้นทุกวัน ไม่เข้าใจ
กดผิดเปล่า?
เอางี้แล้วกันถามเพื่อนๆดีกว่า อันนี้อยากรู้มาก เป็นสิ่งที่ไม่เคยได้คำตอบเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีประสบการณ์หรือ
<chuckles>
พอเข้าใจเหตุผล พอทราบเหตุผลเนี่ย ช่วยคอมเมนต์มาหน่อย เออ แชร์มาหน่อยอยากรู้มากๆ
อืม
ไม่เคยเข้าใจเลย
<chuckles>
ว่าทำอะไรอ่ะ
เออ
มันเอาไปทำอะไรอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ บางทีเป็นแบบเป็นล้านล้านสิบล้านเงี้ย เคยเห็นกับตามาแล้ว เคยแบบนั่งเฝ้าตัวนึงอ่ะ <coughs> ว่าแบบ เอ้ย อยากดูซิมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย วันสุดท้ายแล้ว สิบล้านอ่ะ เอ ที ซี อ่ะ มูลค่าหุ้นสิบล้านบาทอ่ะ
<chuckles>
เออ ปิ๊งเลยนะ ปิ๊งเลย ใส่ปิ๊งเลย วันรุ่งขึ้นตังหายสิบล้านเลย อืม
เออ ทำไมวะ
ยังงงใช่ปะ งงเหมือนกัน คิดได้ทางเดียว ส่วนตัวนะ ส่วนตัวนะ คิดได้ทางเดียว เป็นนักเก็งกำไรที่ไม่ได้ดูว่ามันวันสุดท้าย
อืม
คิดได้ทางเดียว แต่ทางอื่นคิดไม่ออกจริง
แต่มันก็เยอะใช่ไหมเงิน
แต่มันอาจจะหลายคนก็ได้
อืม
จริงไหม สิบล้านมันอาจจะแบบว่าคนละหมื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่มันจะเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ สิบล้านเนี่ยคนละหมื่นนี่ต้องต้องต้องกี่คนวะเบิร์ต
<chuckles> เออ อะ ใครมีประสบการณ์หรือ
พันคนน่ะไม่ใช่หรอมั้ง
พอจะ เดาเหตุผลออก ช่วยเม้นต์มาด้วยแล้วกันนะครับ
พี่ว่าบางทีมันเป็นแบบเนี้ยคือราคา warrant มันชอบลงหนักๆตอนจังหวะวันสุดท้ายก็เลยอาจจะเดาว่าคนอาจจะแบบเห็นโอกาสว่าเฮ้ย warrant ราคามันลงเยอะน่าจะเป็นโอกาสอ่านึกออกปะ
อ๋อ อืม
เฮ้ยหุ้นแม่กำลังดีเลยแนวโน้มกำลังดี
มีแบบเข้า เข้าสัญญาณเทคนิค อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
<chuckles> เข้า แพตเทิร์นพอดี
เออ เข้า pattern over oversold oversold อะไรอย่างงี้
<chuckles>
<coughs> เฮ้ยน่าจะมาน่าจะมาอะไรอย่างงี้
เออ
ซัดตูมโกโก้ครันเลยเออสงสัยจริงๆมันเกิดขึ้นแบบที่น่าสนใจคือมันเกิดขึ้นตลอดอะเบิร์ตมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบนานๆครั้งอะมันเกิดขึ้นทุกวันอะ
อืม หรือไอ้นี่วะ
เลยไม่เข้าใจว่า
ระบบอัตโนมัติ อะไรงี้ เอไอ
เออแล้ว เอ ไอ มันเอาไปทำอะไรวะ
ไม่รู้อาจจะตั้ง rule ไว้ไง แต่ลืม ลืมใส่เงื่อนไขนี้เข้าไป เรื่องวันหมดอายุ อะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
นะนะยังไงฝากหน่อยแล้วกันนะครับว่าใครผู้รู้นะครับก็มีประสบการณ์เนี่ยก็อยากรู้จริงๆข้องใจมากข้องใจจริงๆไม่เข้าใจ
ครับ โอเค อา ลองเม้นต์มาแล้วกัน อะ คำถามต่อมา